เอาหัวต่ำทีนี้ก็หัวชา
พอแล้วนะ
ข้าวต้มเด้
สบายดีนะทุกคนวันนี้เราก็ไปเอาไปเลยว่า บะตองมาเอ็ดข้าวต้ม ตำมาตึงข้าวต้มนะ เห็นเลย
หน้าเฮา
ข้าวเดะ
เอ๊ะเขาได้เด้อพี่น้อง
คุณเจ้าก็ว่าข้าวต้มก็เดียว เราไปเอาบะตองก็ กับสาวเดินแล้วก็สาวหนุ่ย แน่นสิเลยในเพลง ตำมาตึงหรือว่าเอ็ดอันนะ บดเอา เออ มันก็เอามาขาย
นี่เราเคยเอาจะช่วย
เอิญคอเขารัดจะเขาเออจะมีเออเอาก่อน
ค่อยขอเลยเดี๋ยวจะไม่ได้ยิน
บอค่อยขอแล้วค่อยขอแล้วจะทีจะขาดไหม
ค่อยขอน้ำเป็ด
ขอจะเป็นน้ำไก่
ค่อยขอน้ำหน้าน้ำเถง
ขอ อ่ะเป็นไรเจ้า
มันนั่งกินอยู่นี่กันมั้ยล่ะ
พี่จ๋าพี่มีแต่ขี้ไก่ทั้งหมด
มาขอน้ำเขาละอัน
นี่กูเอาไม่โม่
ใบโกโก้ฮะ
เอาไม่เอาจอน
อ้าว
เจ้า เออเอาพักขี้เล็กปะเอาเมื่อสเตย์อ้อม
ไปเอามาก็ยังเอาเอาตองก่อน
มือมือหน้ายังมาเอา
บอนะเอาเดี๋ยวนี้ลูด ป้าไปเอาอันนั้นก่อน
เอามาเอามาต่อตองก็ยังเอา
อืมป้า มึงดูมันลักวันลายในบัก <laughs> ลักบักลาย
ตัวนี้โจ
ตึง ลักบักลายลาย
มาไหมแม่ รักกล้วยเขารักกล้วยเขา
อืม
เพื่อบางใหญ่ๆ
อืมก็โก้ยค่ะ
ไม่ทำใหญ่ธรรมดาก็บางใหญ่ๆยังไงนี่
โก้ยไปเลยว่ะอันนี้นะโก้ยน้อยนะบ่
กล้วยน้อย
อืม
ง่ายแบบสามีคน
คน
อืมตึงบ้านมันสุกซะเนาะ
คนไทยเขาอ้นกล้วยไปชูเออพี่เห็นในเคอนี้เห็นแต่เคอนี้สนใจในเคอนี้เคอเดียว
ตายมีแวว
เนาะคือนั้นก็
โอ้เคอนั้นแห้งใหญ่
เอาเอาโกยตัวเอาเบอร์โกยตัวนี้
เนาะ
เอาเบอร์โกยเนาะผม
น่ะตัวหนึ่งตึงนี้ตัวนี้
เออ
ลาย
มึงเที่ยวเลี้ยงมันเดี๋ยว
น่ะมันงามเนาะ
พี่จะนั่งอุ้มลูกกูเนี้ยอ๋อ
เยอะไหมเยอะไหม
มึงจะพากับข้าวนะกู
โอ้ยจิตกะ มึงก็เอา ก๊กเดียวก็เอาลายเบอร์ก็นะ
แม่แม่มาซื้อมันเหี่ยวก็จังเลยนะวันนั้นก็
ไม่ใช่มันเรียงไง
ไม่อยากมือนะ กล้วยนี่เอาไหนบอกโอ้ยเบื่อโอ้ย
เบอร์สอง เบอร์สองเบอร์
เออเขาผู้เขาผู้สูงก็เลยตัดอันนี้เจ้า
อัน
ฟูเต
อันนี้กล้วยนี่เอาไหน
อัน ผู้สูงไรประโยชน์
ลองว่าเฮ็ดจะมีประโยชน์ในจะค้างกับบ้านน้ำเมืองคน แต่หน้านี่ก็บ่โจ้ดิเนาะ แต่เสียดายมีก็ไม่แก่
เฮ้ย
น่ะนะคะฉลาดไม่รู้นี่ก็ได้
เพื่อเอาเบอร์อันนั้นก็ดอกเอาอะ
เบิ่งแน่
ยามันนะ
มาเห็นมา
บ่เดือน มันจะห่อได้จักบ่
เป็นโทษเป็นโทษไอ้โกยเขาเป็นแผล
เคิงแล้วกล้วยเคิงแล้ว
ผ่าน <laughs> ผ่านไปหกหมอเดี๋ยวนี้
ห้องหมอจะทำหมอกูกลัวอยู่ตัวนี้ก็เอาเอาเนาะตัวเรื่องยามัน
เบิ่งมีดก็เป็นเท้าจังบ่
ตัวเรื่องมัน
เอาลิ้นไปนำ
<laughs> บ่ตองมีงามเนาะ
คือ มันเป็นตาที่แตกเลยนะ
ไปเฮ็ดม้าตึก <laughs> เอาไปเฮ็ดม้าขี่ม้า
ขี่มาเหินพอได้มา
แล้วก็เอ็ดปืน <laughs>
เอ็ดไวอากาศ
อืม
ได้ได้
ห้าแล้วเหรียญสัญญานะเอ๊ะอันเอาไปเจ้าดอน
มีห้าละเลยเนาะ คือได้ตีละเลยกับบนเลย
เดี๋ยวไอ้อุ้มละ
นี่ก็
เป็นอะไรจิตใจจะเดินยังไง
สาวเดินเพิ่นอัน เอาเบอร์ตองมาเฮินได้แต่เอาเบอร์ตองแล้ว มีวันได้เอาเขาดอก
ก็ได้เอาอยู่ด้วยล่ะ นั่นอยู่เนาะ
<laughs> มายังบ่แนม
ควายเนี่ย
นี่มามาบนคนกันท่านออกนี่มาแต่ละคน
เฮาก็เมื่อนะมันเอา ใบอันนั้นแล้ว ใบ ใบพี่รู้ว่าอะไร ใบตองเออคือเนาะ
ใช่
เซ็ตเซ็ตเซ็ตขาหันหลุดหัวเขาหักตัว
จะรู้เขาจะรู้
เฮากะ มาตำข้าวนะบัดนี้ เฮ้ยกี่
ที่ต่อขั้นตอนการล้าง
ขั้นตอนการล้างครกที่เสร็จแล้ว
ดู ดูเลยดูมาหาล้างของล้างสระเขาไม่ยอมเลย
ล้างโคกนะบัดนี้
ถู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 
ล้างโคกอันตำข้าวนะบ่อู้โคกนะกะ
ล้าง ล้างครกที่แสนสะอาด
อ่า
งอยลงแล้วก็ทอดน้ำเฮา
มองอยู่
แล้วมันก็ไหลเอา
แล้วมันก็ไรเอาไอ้ตึกอะไรไม่ จะสลัดจะฝึก
ถ้าทีมเอาก็ล้าง เป็นคนฉลาดที่ปึกแห้ง
จะดู ฝึกนี่แหละดูมันก็
มานั้นโคก <laughs>
โอ้ my god
เออน้ำมันออหมดแล้วก็ตำ
อย่าดูนะครีมเนาะ
ไปเลยเอาขึ้น
น้อยน้อยไม่มีโน่
โอ้
มันหนักเลย
แบบคนบอกคอมเมนต์
อืมตำตำ
แพ้คนนะยืมไม่เด้อ แพ้คนนะ
เพลงสเต็กเลย
อันนี้เหรอ
อยู่ชาโต๊ะละ
ยามันนะ ทำนี้พอบ่ ป๋ากำใหญ่กว่าแบบนี้เยอะ
กล้ามตึงกันเลยผู้หญิงตัวน้อย
เราเป็นคนตัวเล็ก
<laughs>
เช็คมาก เช็คมากจริงทำหันยาก
เราเราเป็นคนตัวเล็กก้าวสมัยจุ
เห็นไหมเพื่อไอ้ขนมขี้หมาเป็นยังไงขนมขี้หมาปะ
เอ็ดเป็นตะขี้หมา
เนาะอันนี้ต่อยนี่
นายกระตุ้ย
เห็นมันทอดขายอยู่ได้
นายกระตุ้ย นายกระตุ้ยตุ้ย
มือเลย
ตอนนะ
เป็น
เศร้า
นายนะก็เอ็ดเป็น นายอัญญาต่อยกับเวทเป็นเขาจะขอก็มา ให้เขาอยู่ทางนั้นกัน
บอบอ
<laughs> แหละอยู่บ่ได้มื้อนี้ <laughs>
น่าจะไม่ได้นะ ชูไม่ได้มีเอิญยืมน้ำลูกน้ำหลานมาเอ็มมาขโมยเลยตรง เอาอีแม่ลูกอีแม่หลานเขาได้ เขาคือเอ็ดเป็นเบื้องในชัเบื้องซ้ายเฉยแล้วเหรอกูอ้าเฮ้
ทิมเข้ากู
พออัน
พอเอาโผละไม่เชื่อแต่มีผู้เอาเสียใจด้วยเสียใจด้วย
อืม
เสียใจดี
เขาทำได้เลยบนมัน
เขาตำไว้ไว้เพิ่นแบบ
มันนัก
<laughs> ตำเขาจะตำ เอาแบบตึงเปิ้งเปิ้งโอ้โห
โคกเขาลุตัวดีเลย
หนึ่งนาทีพอ
มึงมึงเอ็ดเอวนอนเลย
เขาก็ต่ำทีนี้เขาก็ชา มูชูไว้หลายโคกก็เรา
เพื่ออะไร
เอาลงมาเดียวไปเลย
ตื่นมึงเนาะ มันตื่นตื่น
แต่มีเป็นนะหมวยเขาเฮเด้อ
อย่าเอาเถอะ
งามนายนะวันนี้โนโมแต่จริงมาอยู่แบบจะเป็นอะไรเขาเอ็ดมากูไหวป้ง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 
อืม อะไรล่ะ
จะเอ็ดเป็นคือเขา
มาตามกว่า
เจ็บใจเดียวเก้าแล้วจะมีมีประโยชน์เจ้าจ้า
เราไปเชิญผู้ใหญ่มาตามนี่ไปผู้หนึ่ง
ไม่เห็น มือกี่ได้อันนี้
ยุ้ยขวดเนี่ยมันคือช้างก็เก่าเนาะเอาต่ำทุกคนนะ
อ่ะอืม
ถึงทางนี้มันมีแจ้ง
ปู อันน้อยๆแล้วกะซอมูอยู่
บ่ได้อยู่
เอ้ยฟันดูฟันฟัน
<laughs> เต้นเอา ไม่จะเต้นอีล่ะ มึงนี่ลูกก็ย่อยๆย่อยๆ
มาเสียงเพลงมาล่า
เช็คตู้นี่
อืม
เพื่อเทนะ
เช็คของสเต้
อืม
หมุนไหวเลยนะสเตมันต่ำเนาะ
น้องย่อเอา
น้องเหงาอืม
คนงามเด้
อะไรนี่
อืมโย่ธรรมดาเลย
แบบ
ยานตึกเลย
กับเสื้อสีแดงกับทรงสีน้ำตาลปู้
ตับหมู
เออ
กับชงสีตะมานั่น
เออเกือบกับสีชมพูอีก
ล่างเบ
งามเฮาเดียว
ทำเดี๋ยวลูก
ล่างเบทับโพเด้อ
อืม
โม่โม่ ทำกระปัน
สมาเดินก้าวเลย ว่าง่าย
ไปหวาน
เครื่องนั่นมันนี่ อันคือมันก็ตำอีเนาะ
อืม
เครื่องอันตัวแลบๆอัน
คอดม้วนลูกคอดม้วนเขาก็ตามอีก อืม
ๆคือเหมือนเลย
เขาเอาเอาเอาอันนี้ไปตั้งเป็นโคกแล้วก็ย่ออันนี้ขึ้นแล้วก็เอ็ดขึ้นขึ้นขึ้น
ฮุบขึ้นนะ
มันแน่นแล้วเป็น
มอหุบอันนั้นขึ้นมาเอาหมดเออ
มาเลิกไอ้สามสามมันออกเลย
ก็มีเอาพอแล้วก็มีอันนั้นแค่นั้นก็พอแล้วมาแล้วถ้าเอาอันนั้นลงมันยังมีมันยังมีห้าวให้นี่
แป้งค่ะนะ คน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 
อืมเพิ่งมานี่จับผู้ละชน
อันนี้มันงาน
ปิดนะ
เอาขึ้นเอาขึ้นเอาขึ้น
เครื่องนั่นมันนี่
เอาหลายเด้อจำมันนั้นไป
ตกปองหมดร้องทำไมปองเยอะ
ทำแป้งอะไรเองสิเนาะ
อืม เรากูตามต้นแห้งมาตำเป็นแปลงแปลงมัน
เอาไหม ขอเสียสีงามที่เขาแล้วมึงนะแต่ก็รออยู่
เยอะตีกระโดดอยู่แล้วล่ะ
บ่แซ่บเลยอยากกินคือเลยเขาผลิตแป้งมาขาย ถามแป้งพวกแป้งมันนะก็
เขาการป้องกันการทำความสะอาดนะพ่อ
เออมันกับนั้นจะได้ก็
ไปมันเอา
เขาลดแน่เขาลดแน่ ลดแล้วก็เพิ่งมันอันแย้งนะเออ
ตามไหม
ตำไม้อีนั่นมันนี่
ตายแล้วนะว่าตามมา เราลงเนื้อแม่แม่แม่
บอกข้าวข้าวขี้ดำไม่เชื่อตรงยางค่ะ อาทิตย์จ้าง
เอ็ดออกไลน์แล้ว
ขี่มันไก่เลย
นี่ก็ อ่าเต้ อันนั้นมึงไงเนาะ งามแลบคัก
ลูกเพิงนะมันมันเคอะลงเพิงนะมันเคอะได้ ขัดอันแย้งไปนี้นะมันแลกครับ
อืม
กินก็มันอ้อ
กับคนคนละเลย
เด็กน้อยต่ำอะโกยเบิ่งอันมันมันมือกับบีมุนดอกนี่นะ
อารมณ์ความเดียวเนาะ
เราเดี๋ยว
เพื่อผ่าลงความเร็วนั่น
มันเราทำได้ซ้ำ
โยนต่ำอีหน้าขึ้นอี เออ ฮึ ต่ำคือบ้าเด้
ตัวอย่างเขาเบิ่งก่อนตึง
เฮ้ยมือโพง
มาอันนั้นหรอกเอ็ดเป็น
แกะโกยขันพี่น้องเอ้ย
คือไอ้โมมัดเธอตรงยางแล้วก็โอ้ย
ขันเสื้อขาวนี่
เนาะ <laughs>
บ่เฮามีมาก
มึงก็เอาออกก่อนกว่าแล้วแกะกล้วยแล้วก่อน
บ่ยโอก เพื่อแกะโกยแล้วมือขาว
พี่ว่าน้ำมันนะ
<laughs>
บอกเอาพี่ว่าน้ำมัน
จักมือเลอมึงล่ะค่ะ
มืออื่นมืออื่นนี่กูขาว
มันก็ คันแม่นขี้ถ่าน <laughs>
ทำไมอ่ะเราเป็นคนขาวอยู่แล้ว
ตอนนี้มันถึงก็
แอะ ตึงเอ้ยมึงนุ่งเสื้อนี่เฮากับสีเดียวเลย
พ่อแล้วเนาะพ่อในนี่เนาะ
คือบ่มึงอะ
ขาวขาว ขาวดำ
คือบ่มึงอะ ตึง
ผมช่วยๆได้ได้ข้าวให้กินนะคะ
คันนะมันนี่
ขันโกย
บีเฮากับอันเข้าเลย คือมันจะเอาสองมือแล้วคันเนาะ
มันอยากไหว
อืม
สร้างเยอะมันก็เยอะมากเข้า
เบิ่งทงยาง
คือมันจะคันคือสร้างเยอะมันก็มัน
อันนี้แล้วมันจังมีเฮ
คือมันถือท่าเด้อมันไม่มี ถืออันถือนี่บอกเอาเขาย้อนไปซื้อนะ ดูคือมีทอดออกเลย
เออตึงเฮมาแล้วมันนั่นน่ะมันนั่นน่ะ <laughs>
โอ้ยบ่ได้ตั้งใจ มันออกผู้เดียวมัน
แล้วก็สเตย์ว่าอันยานไปเลยตึง
นี่มันเหลว
อืมบีอันนั้นซ้ำ
มันมีพ่อซ้ำหัว เบิ่งข้าวมันเสียกระซ่า
ค่ะมีแม่นตำเสื้อน้ำเดียวเนาะง่ายกว่า
สาม สามน้อยเนาะคันเนี่ย โอ้ยต้องกินคานหลังโคกกับเขานั่นเนาะ ขันตอนมันยังไม่เขามากระเด้งจะเออหลังเนี้ย
เขาตำแล้วแล้วเขาเวีย
เอาไปโกยมันนี่
นิ้วโกย
อืม
ติดชะติดอันนั้นจะเฮาตำ
ตำเนี่ยแตะแตะแตะเลย
อืม
ข้าวนั้นไม่เท่าเชื่อกระชับ
อืมเพื่อเสือโกยล่ะ
เล็บกูกะ แบบโค้ง
มีแข็งแข็ง
มันมาพ่อเลยมันจะมาแซ่บ
กะทินี่จ้ะ
บ่ได้ซื้อ
รสชาติออกมาเป็นนั่นเลย
เพราะว่ามันบ่มี
อืม
ซื้อไปซื้ออยู่กุจานพุ่นแหละ
ไม่ใช่ไม่ใช่ ตัวเฮินไม่ดอกก็มีนะ
เออเจ้าเพิ่นมาเถอะ
เจ๊เป็นโทษอีกที
แล้วก็เสิร์ฟไปซื้อมาอีกครั้งจำลังเอานั่นเป็น ละแกกิน
ไอ้นั่นได้เจอกะทิช่องนะ เชื่อน้ำอีบ่โหยผงนี่บ่ หืม
ก็เอกคนเด็กมันเดี๋ยวก็เจอกัน
เนาะคือ
มะพร้าวสดๆนะ
เออกี้มะพร้าวเนาะ
อีเมฟซื้อแม่แป้ง
สูตรแม่แป้งว่ะ
อืม
เออได้น้องเลย
ตึกอีเลยตึกอีเปลี่ยนกูจะเห็น
แต่จะชุบเลย
เห็นห่อแบบหลายแบบในในประตู
เออมาห่อข้าวต้มนั่น ห่อข้าวแดะเออ
เป็นตัวนี่ตึก
ห่อข้าวต้มแดะ
ตัวนี้ในชิ้นโบด มันแน่
เอานะ เอ็ดนั่นเลยนะ
ถ้ากูกำจักกูก็เห็นเขานี่ค่ะ
ห่อโลดไอ้นี่ก็ห่อห่อห่อกระต้มนั่นเลย
ห่อคือห่อข้าวต้มจ้ะ
ห่อก็ห่อข้าวต้มนั่นก็ได้
อืม
ห่อโลดมีห่อคะแนนห่อโลด
ห่อไอ้คือขนมมกเลยเนาะ
อืม
เอ้ยเลยเอ้ยเลย
ไอ้คือขนมมก
ห่อพับ
เอ้ยเลย
ก้นมันพับหัวมัน
สอนกูแน่กูจะเห็นห่อกูมือ
อีไหน
เอาเสื้อลายได้บอสเต้บ่มิ่นนะ
อืม
ของกูน่าจะได้เกินไป คิว
ห่อมาตรงนี้
อืม
อืมตึงกูเต้
มันตองไม่แห้ง มันตองไม่แห้งคิดตาตองไม่
พัง
อย่ามันอย่ามัน
แห้ง
พังทันที
เพื่อที่ของกูจะไม่น้ำมันอร่อย
อืม
อื้อหือ
เหี่ยวเลย พี่จะเชื่อ
แกไข่อยู่กู
พอแล้วนะ
ได้มาแล้ว ฮะ
ข้าวต้มแดะ อืม
อืมนี่ตัวแก้ไขไม่ได้แก้ไขไม่ได้แบบนี้ตัวนี้เนี่ยแบบนี้เลย
เดี๋ยววะใส่ที่
อ่าเราห่อแบบไหนนี่
อีแบบห่อไทยอีแบบตัว
อีโมตกยัง
อีโมกปลีไปปลีมาก
เริ่มโทรอีโม
เนี่ยเลย
เหี่ยวคือพระเจ้าอะไรเนาะ
จะบ้าหัวเดี๋ยวกูยอมรับ
อืม มันตองเขาย่างเขาต้องตัดเอาเอา
เอาจังว่า เงาบ่ตองยาว
อืม
ห่อธรรมดาโอ้โหของกูก็ของมึงน่ะแล้วก็ติดมาโลด
เออห่อธรรมดา
บ้านเราจะเจออยู่ได้
ไม่แพ้ห่อ ไม่เคยมันวะนะ
อืมนี่กะ
ได้แล้วตัวหาไม่ได้เลย
ถูกเลย
อืม
สเตย์อัน แล้วแล้วว่าสเตย์ยังเอาเฮาโหดอ่ะตัวนี้ยัง
แล้วข้าวต้มห่อกะห่อเลย
ตัวนี้ยัง
ข้าวต้มได้แอลกอฮอล์แล้ว
อ่าอันเอาไปนึ่งบัดนี้
อีพิมพ์คำเป็นทำมันอยู่อีพิมพ์ก็
อืม มันวิวมันเป็นคนเป็นต้น
พ่อก็เป็นเสื้อยังมันตกปก
ยิบไปก็ได้มันก็
ตึงนี้มันไว้ใจไม่ได้
ยังมันมีตกปกพออยู่
ย่านอัน อันตึง
อู้มีบอกมัน
นุ่งได้เท่าอันคาละสิอยู่เทิงผู้อันหนึงแล้วกันนี่อยู่ลุมนั่นกันหนึ่ง
เอ้าอันนี้เดี๋ยวเลยเลย เงินยูทูบอียาบริตึงซื้อใหม่ฮัน
อืมเอาไปนึ่งนะบัดนี้ นั่นแล้วล่ะ แล้วก็สาวเดินเพิ่นดังไฟล่ะ
กูเป็นคนดัง คนดัง
กระดังไฟ
ดังไฟ
เอาไปด้านนั้นเลยดังได้แต่ดังไฟเลย
เย็บขี้ไก่
เมื่อเลิกกระดองอันนี้นะ ดองมะเขือมันมุดจะท
เพิ่น
เมื่อวันที่สิบเก้า
ตึงเพิ่นนุ่งอันเคิงเต็มแล้วสาวเต้นั่น
โอ้ยมันไปตัดซื้อได้ดิ
คัดไม่ไงนุ่งเลยกะ
ำตึงเจอเจอสีแดงเมื่อมันตึง
บ่ได้
เสือว่าเสือเสือเพิ่นบ่ได้ก็ละ <laughs> ตอบ